สวัสดีเจ้า นี่ครัวสาวบ้านนา ไปตะไปซุปเปอร์มาซื้อเนื้อมาเจ้า ซื้อเนื้อมาสองแพ็ค สาวบ้านนาจะเอามาทำเนื้อแดดเดียว เดี๋ยวขอหั่นก่อนเนาะเจ้าเนาะ แป๊บหนึ่ง เนื้องามนะเจ้า ทำเป็นเนื้อแดดเดียว เนื้อนี่ทำทำเนื้อแดดเดียวนี่ จะต้องมีมันติดน้อยๆเนาะ มันถึงจะล้ำ เนื้อนี่ บ่ต้องมัก เอ่อ บ่ต้อง เอา แจ่น้ำโซดาหรือว่าน้ำ น้ำส้มสายชูนะเจ้า บ่ต้องแจ่เพราะว่า เนื้อนี่ เนื้อบ้านเขานี่มันนิ่มอยู่แล้วนะเจ้า มันบ่ใช่เหนียวเหมือนเนื้อบ้านเราเนาะ นี่มัน เนื้อวัวนี่เนื้อวัวอย่างดีนะเจ้า ทำแดดเดียว มันเป็นเนื้อนิ่มด้วยนะ เป็นงัวพันธุ์อย่างเงี้ยเจ้า เดี๋ยวแป๊บนึง ขอหั่นก่อนเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ หั่นประมาณแบบนี้นะเจ้า เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วแต่นะเจ้า ใครชอบ อ่า ชิ้นเล็ก ชิ้นใหญ่ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่คนชอบเนาะ เอามาหมักกัน เดี๋ยวมาหมักกัน นี่สูตรของครัวสาวบ้านนานะเจ้า ใส่น้ำมันหอย ใส่พริกไทยดำนะเจ้า พริกไทยดำ หอมหอมหอมพริกไทยดำ ใส่น้ำหนักเลย พริกไทยดำนี่นะเจ้าตี ที่เปิ้นเอามักอ่าไก่พริกไทยดำมาเจ้า หอม สามนาจะใส่น้ำมันงาหน่อยนึง น้ำมันงาเจ้า ใส่น้ำมันงา โอ้ เก่าหมดแล้วเหรอ เยอะ นิดนึงเนาะเจ้าเนาะ ใส่ซีอิ๊ว ซอสนะเจ้า นิดเดียวก็พอ ใส่รสดีไปนิดนึง ความจริงแหละรสดีนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่ารสพริกไทยดำนี่ ล้ำอยู่แล้วนะเจ้า แล้วก็สามารถจะใส่เนาะ ใส่ผงชูรสสักหน่อย โอเค คลุกเข้าเข้ากันเนาะเจ้าเนาะ หอม หอมพริกไทยดำ แป๊บหนึ่งเนาะ ใส่งาไปหน่อยจะใส่งาโรยไปเนาะ รับรองว่าอร่อยนะคะ สูตรนี้ หอมหอม หอมงามเลยเนาะ ช่วงนี้ ที่ว่าสาวมะนาวทำเนื้อแดดเดียวนี่เพราะว่า ข่าวว่าอาทิตย์นี้ อ่า อากาศจะร้อนนะเจ้า ประมาณอาทิตย์หนึ่งอากาศจะร้อน <coughs> เก้าสามสิบองศา บ้านนอกนี่ก็ต่างจังหวัดนี่ก็ จะอยู่ประมาณสามสิบสาม สามสิบสี่นี่นะเจ้า ฮ้อนนะเจ้า อืม หอมหอม หอม เอา เพื่อนดมดูดิ หอมหอม เห็นไหมคะ น่ากิน อืม นี่แดดเดียว หมักไว้นะเจ้าเนาะ แต่วันนี้ก็สาวนา อ่าบ่ได้เอาตากนะเจ้า เดี๋ยวจะเอาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าถึงจะเอาตาก เพราะว่าช่วงตอนนี้ก็ อ่า หกโมงกว่าแล้วนะเจ้า หกโมง บ้านเฮาก็สี่โมง เนาะ ประเทศไทยสี่โมงนะเจ้าตอนนี้ แต่ประเทศญี่ปุ่นหกโมงแล้ว แดดบ่มีแล้วนะเจ้า สาวนาก็มันผูกเอาใส่ตู้เย็นไว้ มันผูกถึงจะเอาตากเนาะ สาวนาจะเอาเนี่ยจะ เอาแบบนี้นะเจ้าตาก จะเอาใส่แตะนี่เนาะ ใส่แตะนี่ตาก เรียงเรียงเรียงกันไป เรียงนี่ นี่เนาะ เดี๋ยวมันผูกนะเจ้า ก็ เดี๋ยวก็จะมีอีกแบบหนึ่งพรุ่งนี้ก็ บางบางทีพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะ โจหยุด อ่า โจไปทำงานบ่หยุดงานแต่ว่าไปทำงานสายหน่อย อ่า โทรมาบอกวันนี้ว่า พรุ่งนี้มีเวลาไปซื้อของอยู่ ถ้าจะไปซื้ออะหยังก็ คิดไว้ เพราะว่า ผมต้องผม บ่หยุดงาน พรุ่งนี้ผมต้องทำงาน ช่วงนี้งานยุ่งนะเจ้า โจงานยุ่งต้องทำงาน เสาร์อาทิตย์นี่บ่หยุด เสาร์อาทิตย์ที่แล้วก็บ่หยุดนะเจ้า เสาร์นี้ อ่า อาจจะเป็น อาจจะอยู่ กึ่งวัน แล้วกึ่งวันนี่ ต้องไปทำงาน และอาทิตย์นี่บ่หยุดนะเจ้า อาทิตย์วันอาทิตย์ต้องไปทำงาน สาวบ้านนาก็อยากจะไปอ่าซุปสโตร์ไทยเนาะ อยากจะกินอาหารไทย อยากจะไปดูผักละ ผักชะอมนะเจ้าเนาะ หรือหน่อไม้กระป๋อง เห็ดถอบกระป๋องเนาะ ภาษาบ้านนาอยากเอามายำอยู่ ถั่ว ถั่วฝักยาว เจ้าวันนี้ก็สำหรับนี่ก็สาวบ้านนาก็ขอบคุณจะนักเนาะ คนที่เข้ามาดูคลิป หรือกดติดตาม ซับสไครบ์เนาะ เป็นกำลังใจให้สาวบ้านนาเจมด้วยเจ้าเนาะ เป็นกำลังใจให้กันกันเนาะเจ้าเนาะ ขอบคุณเจ้าวันนี้เนาะ ฮักทุกคนนะเจ้า สวัสดีเจ้า